สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม เหรียญนะครับพระประธานพรวัดทรายขาวปีพ.ศ. 2541นะครับผม จัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกโดยท่านอาจารย์นองนะครับ พระองค์นี้นี่เป็นเหรียญกลม ขนาดใหญ่นะครับ ก็กำลังแขวนเลยนะครับผม พร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบสวยปิ๊งนะครับ เลี่ยมกันน้ำอย่างดีใสๆนะครับผม ดูนะครับงานเลี่ยม ช่างคนนี้บิดปาร์ตนะครับ ดูกันที่องค์พระนะครับผม ตัวจริงจะส้มนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือน กล้องตัดแสงนะครับเพื่อให้ดูตรงนี้ได้ชัดนะครับผม ฉลองพระประธานพรวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานี 2540 นี่นะครับ พระยืนอันนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าพระประธานพรนะครับ พระประธานพร ประดิษฐานอยู่ที่วัดทรายขาวนะครับผมองค์ใหญ่นะครับ เป็นพระองค์ใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ สร้างนะครับแล้วก็ปลุกเสกนะครับเหรียญนี้เนี่ย พร้อมกับบัวรอบอาจารย์นองปีพ.ศ. 2541นะครับผม พระพิธีใหญ่แล้วก็พิธีดีมากนะครับรุ่นนี้อาจารย์นองดำริสร้างเองเลยนะครับผมพร้อม บัวรอบนะครับ มีไข่ปลาล้อมรอบนะครับผมเป็นพระพุทธรูปยืนอยู่บนฐานบัวนะครับ ฉลองพระประธานพรวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีพ.ศ. 2541 มีห่วงเดิมพร้อมนะครับ ปึ๊บ เรามาดูตรงนี้นะครับ ฉลองอายุ 80 ปีพระครูธรรมกิจโกศลนองธรรมภูโต หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เหรียญนี้นี่ออกวัดทรายขาวนะครับปี 41 นะครับผมแต่ว่าเนี่ยที่นั่งสมาธิ เหนืออยู่ เหนืออาจารย์นองเนี่ยก็คือ หลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ ฉลองอายุ 80 ปีอันนี้ก็เป็นรูปของท่านอาจารย์นองนะครับผม นี่ อาจารย์นองนะครับ เหรียญแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญพุทธซ้อนนะครับ เหรียญ หรือว่าเซียนพระเนี่ยจะเรียกชื่อเล่นว่าเหรียญขี่คอนะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นหลวงปู่ทวดอยู่ด้านบนแล้วก็อาจารย์นอง ไม่ใช่อาจารย์ทิมนะครับจะอยู่ด้านล่างเขาเรียกว่าขี่คอนะครับผมก็จะมีปี09แล้วก็ปี11นะครับ แต่ว่าที่เป็นเหรียญทรงพุทธซ้อนที่เป็น หลวงนะครับ ปู่ทวดแล้วก็อาจารย์นองก็จะมีรุ่นนี้นะครับผมเพราะว่าออกวัดทรายขาวโดยตรงนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ก็ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผม ด้านหน้านี่ก็ส้มปี๊ดเลยครับ เหรียญนี้นี่ผมก็เปิดไม่แพงนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 1,800 บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เช่นะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญ เพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ